อ่าสวัสดีครับผมอ่าวันนี้ผมก็จะมาสอนอ่าตั้งค่าพวกเช่าตัวละครนะประมาณนี้ครับ อ่าสิ่งแรกนะครับผมเราก็ต้องเปิดเช่าตัวละครตรงนี้นะครับผม สมมติเราจะได้อ่าสามสิบกับห้าสิบวันนะครับผมเราก็ลบตัวนี้ออก อ่านะครับผม อ่าถ้าเราอยากให้รูปขึ้นเนาะเราก็มาตรงนี้ image ครับผม อ่า img ครับผมแล้วไปที่ image ครับแล้วไปที่ตัวละครของเราเนาะ อันนี้ก็คือแบบผมทำตัวอย่างให้ดูนะครับ อ่า ประมาณนี้นะ อ่ะ แล้วกด อันนี้ก็คือ อันนี้ก็เรามีแล้วนะครับ เราแค่ กดอัปเดตตัวเช่าตรงนี้ไป ปุ๊บ เรารีเว็บครับ อ่า รูปมาหนึ่งนะครับ อ่า อาจไม่ตรงหนึ่ง ไปเช็คก่อน อ่า นะครับ ตัวนี้ผิดพลาดอยู่ อ่า อ่า นะครับผม แล้วอัปโหลดอีกรอบนะครับ แบบหนึ่ง อ่า มาแล้วครับ แค่นี้ครับผม เสร็จ อ่า นี่ก็คือจำนวน ซี พี ที่จะเช่าครับ อันนี้ก็ title นี่ก็คือชื่อครับ แบบสร้างชื่อตัวละครแล้วใส่ความสามารถอะไรไปก็ได้ครับ อันนี้เรียกรูปครับ แนะนำให้ตรงตามผมนะ แล้วก็อันนี้ก็คือ I ไอ ดี ตัวละครนะครับผม อันนี้ก็คือจำนวนวันครับ อ่า ส่วนระบบนี้ใครเช่าต้องแจ้งผมด้วยนะครับผม เพราะผมจะทำรี auto ให้ทุกเที่ยงคืนนะครับผม ถ้าไม่แจ้งผม อ่า ตัวละครมันไม่รีให้นะครับผม อ่า ตัวเช่าก็น่าจะมีแค่นี้ อ่ะ ส่วนถามว่าถ้าเรา เราจะ add char point ยังไงนะครับผม มันอยู่ใน table นี้นะครับผม ใน field นี้ครับ ชื่อว่า field ว่า อ่า char อ่า char point นะครับผมเนี่ย ใส่ไป ห้าร้อย อ่ะ แป๊บนึงนะ พอดีเน็ตผมช้า อ่ะ ใส่ไปห้าร้อยนะครับผม และคลิปนี้ผมก็จะมาสอนเช่าดาวด้วยนะครับผม อ่า ระหว่างรอเว็บมาผมขออนุญาต เปิด อ่า เช่าดาวก่อนเลยนะ อ่า เช่าดาวก็ตรงนี้ครับผม กด edit ขึ้นมา อ่ะ เราต้องการ สองอันเหมือนเดิมนะ อ่ะ config image อ่า รูปตามนี้นะ เราก็ไปดูในนี้ครับว่ามีรูปยังครับ อ่า ยังไม่มีรูปเนาะ งั้นผมก็ต้องทำ ผมใช้เป็นรูปนี้แทนแล้วกันนะ อ่า นี่ก็คือ อันนี้ก็คือจำนวนนะครับผม อันนี้ก็เป็นชื่อครับ อ่า อันนี้ก็รูปครับ อันนี้ ทายนี่ก็คือเป็น อ่า เลขดาวนะครับผม ก็คือมี อ่า ซอสมา ซอสทุกซอสจะมีเลขศูนย์กับห้าสิบสี่นะครับผม เป็นเบ beta base อยู่แล้วนะครับ ก็คือแบบ ติดซอสนะครับผม อ่า ตั้งค่าเสร็จนะครับผม โยนไฟล์อัปโหลดครับ อ่า แล้วก็ reload ครับ อ่า นี่เมื่อกี้ผม add ไปห้าร้อยมาละ อ่า เช่าดาวก็ ประมาณนี้ครับ อ่า รูปยังไม่มานะ เราก็ต้องแก้ให้มันตรงครับ config image อ่ะ ประมาณนี้ครับ กด save ครับ อัพ อัปโหลดครับ รีครับ อ่า ทำไมยังไม่มาว่า อ๋อ มีสองอัน กัญชา เอ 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 ทำไมรูปไม่มาว่า อ๋อ ผมลืมอัปโหลดรูปอันนี้เข้าไปนะ ต้องมาอัปโหลดรูปด้วยนะครับผม ลบครับ เราต้องเข้าไฟล์ เอ้ย ชิบหายได้ไงครับ เราต้องมาโหลด อ่า เป็น image อ่ะ โอเค มาแล้วนะ รูปมาแล้ว แล้วก็ refresh อ่ะ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับผม เช่าดาว เช่าตัวละครนะครับ ส่วนใครใช้เช่าดาวไม่ต้องแจ้งผมนะครับ ส่วนใครเช่า ใครใช้เช่าตัวละครต้องแจ้งผมนะครับ เพื่อทำให้รี auto นะครับผม สวัสดีครับ